เดวาเนเชอรัลคอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมศิริศักดิ์ลิมนาพงเทพนะครับ หรือว่าบอลนะครับ จากทาง Deva Natural นะครับ วันนี้นะครับ Deva Natural มีผลิตภัณฑ์ที่แรงล้ำโลกอีกแล้ว มานำเสนอทุกท่านนะครับ แต่วันนี้เรามาพบกับฝั่งทางฝั่งค่ายแดงหรือ AMD กันนะฮะเรามาพบกับ AMD FirePro W9000 นะครับ AMD FirePro W9000 นั้น เป็นการ์ดจอสำหรับ workstation หรือเป็นการ์ดจอสำหรับการทำงานที่แรงที่สุดจากทาง AMD นะครับ วันนี้ผมจะแกะกล่องตัว W9000 ให้เพื่อนๆดูนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเรามาดู กันก่อนนะครับที่ตัวกล่องว่า W9000 นั้นเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้นะครับ AMD FirePro W9000 มาจากทาง Sapphire เป็นผู้ผลิตนะครับ ตัวกล่องนะครับออกแบบแบบ แตกต่างจาก firepro รุ่นอื่นๆ ที่มักจะใช้โทนสีขาวหรือสีเทานะฮะ สำหรับ W9000 ซึ่งเป็นตัวท็อปมากับโทนสีดำเข้ม ตัดกับตัวอักษรสีแดง ที่เพื่อนๆได้เห็นตามนี้นะฮะ ด้านหลังนะครับ มีตัวการ์ด ภาพของตัวการ์ด รวมถึงรายละเอียดต่างๆ เรามาดูภายในกล่องกันดีกว่า มาดูกันว่าการ์ดจอ สุดแรง จะหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ สำหรับอุปกรณ์ bundle ที่แถมมากับตัว firepro W9000 นะฮะ เรามาดูกันว่าทาง Sapphire แถมอะไรให้ผู้ใช้ที่ซื้อ W9000 มา ทุกคนนะครับ โดยเริ่มจากสายแปลง Mini DisplayPort to DVI นะฮะ ตัว Bridge สำหรับการทำ Crossfire Pro นะครับ คู่มือการติดตั้ง นะฮะ ต่อไปถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยนะครับสำหรับการชมตัวจริงของการ์ด firepro W9000 นะครับ อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะฮะการออกแบบไม่ต่างจากตัว firepro W8000 เลยนะฮะ โดยที่ธีมการออกแบบนั้นเป็นแบบเดียวกับการ์ดรุ่นท็อปของ AMD รุ่นอื่นๆนะฮะ เช่นตัว AMD HD 7970 การออกแบบก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ตัว sink จะเป็นระบบพัดลม blower ในการระบายอากาศนะฮะ ให้ความเย็นในการระบายอากาศ เสียงเงียบ เสียงรบกวนเงียบนะฮะ โดยที่ตัวการ์ดเนี่ย เท่าที่ทุกท่านได้เห็นนะฮะ จะเป็นการ์ดแบบ reference จากทาง AMD เอง เรามาดูกันนะครับว่าตัวการ์ดเรามาดูพอร์ตต่างๆของตัวการ์ดนะฮะ เริ่มจากด้านท้ายของการ์ด ซึ่งตัวการ์ด firepro W9000 นี้ต้องการไฟเลี้ยงแบบ 8 pin 1 พอร์ต 6 pin อีก 1 พอร์ต เพราะฉะนั้นก่อนที่ทุกท่านจะซื้อหาไปใช้กันก็ตรวจสอบ ความสามารถในการจ่ายไฟของ power supply ของท่านด้วยนะฮะ รูปแบบของตัวการ์ดต้องการพื้นที่ในการติดตั้ง 2 สล็อตนะครับ ตามนี้ สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อหน้าจอนะครับ จะเป็นรูปแบบ Mini Display Port ทั้งหมด 6 พอร์ตนะครับ รองรับการเชื่อมต่อหน้าจอถึง 6 จอภาพเลยทีเดียว เรามาดูกันที่ พอร์ต Crossfire สามารถทำ Crossfire Pro ได้นะครับ ถ้าเรามี W9000 2 ใบขึ้นไป นะฮะ แรมเป็น GDDR5 แบบ 6 GB นะครับ เพียงแต่มีความพิเศษที่เป็นแรมแบบ ECC นะครับ สามารถลดการผิดพลาดของข้อมูลที่เข้ามาในแรมได้นะครับ รองรับการ render งานเปิด run ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีปัญหาเลยตัวนี้นะครับ สำหรับ backplate ด้านหลังนะครับ ทำมาสำหรับ การระบายความร้อน ที่ดีนะฮะ เพราะโดยปกติแล้วถ้าเป็นการ์ดจอธรรมดาก็จะไม่มีตัว backplate ตัวนี้นะครับ จะมีแต่ตัวยึดตัว sink ระบายความร้อนตัว GPU เท่านั้นเอง นะฮะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากทดสอบตัว firepro W9000 หรือแม้แต่ NVIDIA Quadro รุ่นอื่นๆนะฮะก็เข้ามาทดสอบได้ที่ทาง Deva Natural เลยนะครับ เพราะว่าการ์ดจอแต่ละรุ่นแต่ละผู้ผลิตนั้นก็ มันมีความแตกต่างกันทั้งเรื่องสเปค ทั้งเรื่องโปรแกรมที่ใช้งาน ผมแนะนำว่าดีที่สุดคือเข้ามาทดสอบได้ที่ทาง Deva Natural เลยนะครับ โดยที่ทาง Deva Natural เปิดศูนย์ทดสอบอยู่ที่สุขุมวิท 101/1 นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงพบกันใหม่ได้ในการแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ของทางบริษัท Deva Natural ในโอกาสต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ